สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมเข้มครับผมหัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับวันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยราคาถูกราคาไม่แพงคุณภาพดี มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA SOLUNA หยดน้ำครับผมคันนี้นะครับเป็นปี 2001 ครับผมเครื่อง 1.5 เบนซินเกียร์ออโต้ครับผมสุดประหยัดน้ำมันเลยครับคันนี้ เป็นรถน่าใช้อีกหนึ่งคันเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับคุณลูกค้า สีรถนะครับผม มีริ้วรอยบ้างนะครับผมตามธรรมชาติครับผมแต่ไม่มีริ้วรอยหนักแน่นอนครับ มีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆครับผม ไม่น่าเกลียดเลยครับผม คันนี้นะครับเป็นรุ่นหยดน้ำแล้วนะครับผม รุ่นสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมครับผม เป็นเครื่อง 1.5 เบนซินครับ ประหยัดน้ำมันมากที่สุดเลยครับคันนี้ รถบ้านแท้เลยนะครับผม สีสันนะครับโดยรวมสวยงามนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ๆนะครับผม ดอกเต็มๆแน่นๆทั้ง4เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในกันนะครับผม ภายในนะครับคุณลูกค้า โดยรวมนะครับสภาพใหม่เลยครับผม เบาะนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผมเบาะเดิมๆโรงงานเลยครับ ไม่มีขาดไม่มีช้ำครับผม มีระบบถุงลมนิรภัยนะครับแอร์แบ็กครับผมเกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายครับผม คันนี้กระทัดรัดดีนะครับ ขับง่ายประหยัดน้ำมันด้วยครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับคุณลูกค้า แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม ลายเบาะสวยงามเลยครับคันนี้เดิมๆโรงงานเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมท้ายรถกันเลยนะครับ ท้ายรถนะครับคุณลูกค้ากว้างมากครับผมใส่อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับได้เยอะกันเลยทีเดียวครับผม และคันนี้นะครับผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนครับผม และไม่มีน้ำท่วมเลยครับคันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผมจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ สตาร์ทติดแล้วครับชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องคันนี้นะครับคุณลูกค้าแห้งมากครับผม เครื่องนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม ไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับคันนี้ และที่สำคัญนะครับผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม โอเคครับและที่สำคัญนะครับรถเดิมมากครับคุณลูกค้า ไม่เคยชนเลยครับ เดิมๆเลยครับคันนี้แผ่นเพจเม็ดอาร์คอยู่ครบครับผม และไม่มีน้ำท่วมครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถราคาประหยัดราคาถูกและประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม ผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมจะขับใกล้ขับไกลครับทางเรายินดีเลยครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม